นี่เป็น B อ่ะ แล้ว B เท่ากับ A บวก G หก แล้วคุณก็มาผ่าน G หนึ่ง ผ่าน G หนึ่ง G หนึ่งเสร็จแล้วคุณก็มาบวกกับอะไรเป็นอะไรดีเป็น C ก็ได้ C บวกกับอะไร บวกกับอะไร G ห้าสักอย่าง สั้นๆหน่อยนะเดี๋ยวไม่มีที่เขียน บวกกับลบหรือบวกอ่ะ บวก G ห้า นะบวก G ห้า ออกจาก B ออกจาก G เดี๋ยวก่อน B G หนึ่งนะ G หนึ่ง นะ B เข้า G หนึ่ง บวกกับอะไรสักอย่างที่มาทาง G ห้า B G หนึ่งบวกกับอะไรสักอย่างที่มาทาง G ห้า แล้วก็ได้ C ใช่ไหม เสร็จแล้ว C ตรงไปก็ผ่าน C ผ่าน G สองนะ ผ่าน G สอง ผ่าน G สอง คราวนี้มันไม่ได้ไปทำอะไรกับใครมั้งเนาะ อ่ะก็เป็น D แล้วกันอ่ะ D อ่ะก็ไม่ได้ไปทำอะไรกับใคร ก็เป็น D แล้ว D ก็ผ่าน G สาม ใช่ป่ะ ผ่าน G สาม G สาม ก็มาบวกกับข้างบนลงมา ข้างบนลงมา มาทาง G หก เอ้ย G สี่ G สี่ G สี่ นะ บวกกันได้เลยวะตัวนี้คือตัวอะไรดี เอาบวกกันก็จบแล้ว ได้ได้ y บวกกันก็ได้ y ก็คือ y นะ นี่คือ y นะ
G สี่เข้า
เดี๋ยวนะ
C
ฮะ ผิดตรงไหนป่ะ
ออกจาก C ครับ G สี่ออกจาก
G สี่ออกจาก C
G สี่
ออกจาก C
ออกจาก G ออกจาก
C ค่ะ
จาก C อ้าวโอเค อ๋อผมยังไม่ได้เขียน ผมนึกว่าผมเขียนอะไรผิด ผมผมนึกว่าคุณว่าว่าผมเขียนผิด ที่ว่าเนี่ยผมผวามากเลยสอนหนังสือพวกคุณนี่แบบ เดี๋ยวคุณมาว่าผมเขียนผิดสอนผิดอะไรเงี้ย อ่ะแล้วก็มาเขียนเองไหม อ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ อ่ะมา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 ช่วยเติมเติมต่อให้มันจบจบอ่ะ
ลบหนึ่งเข้า Y
แล้วไงต่อ ลบหนึ่งเข้ามาจาก y ใช่ไหม อ่ะแล้วไงต่ออีกอ่ะ
D G สี่
ลบ G หกเข้า
ลบ G หก
ออกจาก B
ลบ G หก
B
B
จาก D ใช่ไหม
ลบ G หกออกจาก B
อย่างนี้เหรอ
ค่ะ
ได้ต่อ
G ห้า Y
G ห้า
G ห้า ก็ก็ข้ามนิดนึง
R ก่อน
อย่างนี้เหรอ
ต้องมีอ่าสัญญาณของ R สองเข้า ต้องมี R สองด้วยค่ะ R สองเข้า
R เลยนะ
R สอง
R สองอ๋อ R สอง
ก่อนจะไปถึง Y
โอเค โอเคถูกต้องถูกต้อง แล้วตรง y นี่เท่าไหร่อ่ะหนึ่งป่ะหนึ่งป่ะ
ค่ะหนึ่ง
หนึ่งบวก y บวก r สอง แล้วก็เข้า g ห้า อ่ะมีตัวไหนอีก
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วเหรอมันง่ายอย่างเงี้ย หมดแล้วเหรอง่ายไหม ฮะ อุ้ยอย่างนี้ก็ยากแล้ว ขนาดออกอย่างนี้เด็กขึ้นกลยังบ่นเลยอะไรไม่รู้ยาก นี่ง่ายเนี่ยยากสุดของเครื่องกลเลย อ้าวแล้วไงต่อ
หา forward
หา เอฟ พี มีกี่อัน
สอง
มีอะไรบ้างอ่ะ
E หนึ่ง E สอง E สาม
มีอะไรบ้างนะ
G หนึ่ง G สอง G สาม
G หนึ่ง G สอง G สามเป็นลบอ่ะ
ไม่ค่ะ
อ่ะแล้วต่ออีกอ่ะ
G หนึ่ง G สี่
แค่นี้เหรอ
ค่ะ
ถูกป่ะผมไม่รู้เลยถูกป่ะ
มันคูณหนึ่งมามาก่อน
G หนึ่ง G สอง G สาม G หนึ่ง G สี่โอเค อ่ะแล้วไงต่อดูเกณฑ์เท่าไหร่บ้าง
G สอง G หนึ่ง G สอง G สาม ลบ G หนึ่ง G สอง G สาม
อ่าลบ G หนึ่ง G สอง G สาม
ลบ G หนึ่ง G สอง G สาม
อ่าแล้วอะไรอีก
G หนึ่ง G ลบ G หนึ่ง G สอง G หก
โอ้เจรกดอะไรนะลูกกีฬา
ลบ G หนึ่ง G สอง G หก
ลบ G หนึ่ง G สอง G สี่
G หกค่ะ
G หก ลบ G หนึ่ง G สอง G หก ลบ G หนึ่ง G สอง G หก
G สอง G สอง
อ่ะแล้วอะไรอีก
G สอง
ฮะ G สอง G สาม G ห้า ใช่ป่ะถูกนะผมไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่ได้ดู G สอง G สาม G ห้า โอเค G สอง G สาม G ห้าใช่ แล้วอะไรอีก
ลบ G หนึ่ง G สี่
ลบเลยนะ
ลบ G หนึ่ง G สี่
ลบ G หนึ่ง
G สี่
G สี่ แค่นี้เหรอ
มันต้องหา G หนึ่งก่อนเนี่ย
ก็ลบไงก็ขึ้นบนเริ่ม A เห็นไหม
เริ่มเริ่มตรงนี้ไง นี่หนึ่งที่หนึ่งที่สี่
แล้วก็ลบ
ก็โอเค อันนี้มีอะไรอีกอีกป่ะมีอะไรอีกไหม
G สี่ G สี่ G ห้า
G สี่ G ห้า G สี่ G ห้า G สี่ อ่ะมีอีกไหม
อะไรวะ
หมดแล้วจริงเหรอไม่รู้เหมือนกันนะ คุณก็จะไปเช็คคำตอบกับยุบบล็อกดูกันมันตรงไหม อ่ะมีอะไรอีกไหมขาดอะไรไหม ขาดอะไรขาดอะไร
ที่หนึ่งที่สี่แล้วก็ไป
G สี่ G ห้า G สอง G สาม G ห้า G สอง G สาม G ห้าไปแล้ว G หนึ่ง G สอง โอเค ง่ายไหม
ก็ก็มีงงนิดหน่อย
อ่ะเดลต้าเดลต้า
เดลต้า
หนึ่งลบใช่ป่ะ ก็
หนึ่ง
ผมขี้เกียจเขียนเนาะ
G เอ
อ่ะมีอะไรบ้างสองตัวที่คูณกัน ผลบวกของ ลูปเกณฑ์เนี่ย ผลบวกของผลคูณ ลูปเกณฑ์สองตัว ที่ไม่ติดกันมีสองตัวไหนที่ไม่ติดกันไหม
ที่ไม่ติด
มีป่ะ
G ห้า
มีไหมมีไหม อันนี้ติดกันติดกันเม G สองก็ติดใช่ไหม
G หนึ่ง G สี่ติดหมดเลย
อันนี้ไงคู่คู่เนี้ย G หนึ่ง G สี่กับ G สอง G สาม G ห้า ติดป่ะ G หนึ่ง G สี่ G หนึ่ง G สี่ G สองเออติดนะติดที่ตรงนี้
ติดหมดเลย
ติดหมดเลย
ศูนย์
ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ติดหมดเลย
โอ้ง่ายนะ พอเราในเมื่อขนาดตัวเดลต้าคุณยัง มีแค่นี้ เออแล้วในตัวเดลต้าเคนี่แทบไม่ต้องพูดเลยนะ อ่าแต่แต่เดลต้าเคก็ยังยังมีอะไรนิดนึง เดลต้าหนึ่งอะ ลูปเกณฑ์ตัวไหนที่ไม่ติดกับผ่านหนึ่ง อ้าวคุณบอกเองนะผ่านหนึ่งที่หนึ่งที่สองที่สาม มีตัวไหนที่ไม่ติดกับที่หนึ่งที่สองที่สามไหม
ไม่มีไม่มี
ติดหมดเลยเหรอ ทำไมมันง่ายงี้วะ ศูนย์หนึ่ง ลบ summation ไอ้ summation ไม่มีเพราะว่ามันติดหมดเลย
ก็เป็นหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง
อ่าสองมีไหมสอง
ก็ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีมีวะ
หรือมีวะอ้าวมีไม่มี
ไม่มีค่ะไม่
เอาหนึ่งสี่
มันติดข้างหน้าไงมันติดข้างหน้า
เออโอเคป่ะ ง่ายไหมตกลงเห็นคุณเห็นยังว่าทำไมมันถึงง่าย
เพราะว่ามันเป็น
เพราะว่ามันพลุงพลังแล้วมันก็จะหลุดออกมาหมดเลยมันจะ
ไม่มี
มันก็จะเป็นฐานหนึ่งบวกด้วยตัว loop ตัว loop บวกเพราะว่าโดยส่วนใหญ่มันเป็น negative ใช่ป่ะลบลบมันก็จะเป็นบวก แล้วไอ้ตัวไอ้ตัวที่เป็นคูณเดลต้าหนึ่งเดลต้าสองเนี่ยมันก็เป็นเป็นหนึ่ง แต่ไม่เสมอไปนะคุณต้องระวังดูด้วย นะไปเช็คดูว่าคำตอบตรงกับ ยุคบล็อกป่ะ เอ้า ก็อยู่ในนั้นไม่ใช่เหรอ มีป่ะ วิดีโอทั้งทั้งอันหรือเฉพาะเรื่องเรื่องนี้ ไม่รู้อ่ะ หรือว่าทั้งทั้งคอร์สหรือเฉพาะเรื่องนี้หรือวิดีโอของผมหรือวิดีโอของ
ของอาจารย์นั่นแหละ ไม่เรื่องนี้
ก็บอกแล้วเป็นอัลไซเมอร์จำไม่ได้นะ